สวัสดีครับ มาพบกันนะครับ วันนี้ผมนาย Happy Man นะครับจะพามา แนะนำให้รู้จักกันละกันครับ จะเรียกรีวิวก็อาจจะไม่เชิงเนาะมาแนะนำให้รู้จักกับเจ้า True Smart 4G 3.5 Hybrid นะครับ เป็นรุ่น ที่ เป็น Android แต่ว่าเป็นหน้าจอ Touch Screen ได้นะครับ แล้วก็ตัวเลขแป้นพิมพ์นะครับเป็นตัวเลขก็คือเป็นตัวปุ่มกดปกตินั่นเอง ก็ ปกติแล้วปุ่มกดเนี่ยมันจะไม่มี OS ในตัวนะครับ ยกเว้นเจ้า True Smart 4G ที่ Touch Screen ไม่ได้ แต่ตัวนี้ Touch Screen ได้นะครับ รองรับ 4G ทุกความถี่นะครับ 900 850 1,800 และ 2,001 นะครับ รองรับการโทรผ่านเสียงระบบ HD ด้วย โทรผ่าน Wi-Fi ด้วยก็คือเป็น Voice over LTE นั่นเองครับ หรือ VoLTE มาเพราะ Android 6.0 นะครับจะเห็นว่าในตลาดเนี่ยเราจะยังไม่เคยเห็นตัวที่เป็นบาร์ไทยแล้วก็คือเป็น Android ด้วยครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแรกที่ลงมาในตลาดเลย จริงๆผมแกะกล่องไปแล้วล่ะ ตัวกล่องนี้ก็คือคล้ายๆกล่อง ตัวรุ่นประหยัดทั่วๆไปตัวนี้ราคา 1,590 บาทเท่านั้นเองนะครับผม รองรับนี่ครับ 4G LTE นะครับ VoLTE Voice over Wi-Fi ด้วยนะครับผม แล้วก็ข้างในเนี่ย จริงๆตัวกล่องก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ เป็นเพียงพลาสติกตามปกตินั่นเอง เดี๋ยว แกะออกมาอ้าว ปึ๊บ จริงตัวเครื่องจริงอยู่ในนี้แหละ ผมแกะออกมาแล้ว คือก็มีบัตรรับประกันนะครับ จริงประกันเนี่ยของ True ที่ดีก็คือ ได้รับประกันถึง 15 เดือนเลยทีเดียวนะครับ ตัวอุปกรณ์ต่างๆ ข้างในก็จะมีประมาณนี้นะครับ อะแดปเตอร์สายชาร์จ แล้วก็หูฟังนะครับ ปกติผมก็ไม่ค่อยได้ใช้งานหูฟังก็คือจะมีโลโก้ True อยู่ด้วย แล้วก็ ตัว คู่มือนะครับเป็นภาษาไทยก็อย่าลืมอ่านกันละกัน จะมีการใช้งานต่างๆ ค่อนข้างครบถ้วนนะครับไทยและอังกฤษ ก็ทำออกมาได้มาตรฐานดีนะครับ รับประกัน 15 เดือน ก็คงเป็นจุดเด่นเลยสำหรับของ True นะครับ Smart 3.5 Hybrid นะครับ ก็คือเป็นหน้าจอที่เป็น 3.5 นิ้วด้วย แล้วก็เป็น Hybrid ด้วยนะครับ Hybrid นั่นก็คือใช้ได้ทั้งปุ่มกดแล้วก็ Touch Screen ไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับ อันนี้ ตัวสเปคนะครับ ต้องบอกว่า อย่าคาดหวังแล้วกัน เพราะว่าเราเน้นการใช้งานเป็นฟังก์ชันพวกโทรนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นตัวแชร์ Wi-Fi ด้วยนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยขนาดหน้าจอถือว่าใหญ่นะครับ 3.5 นิ้ว เห็นว่าหน้าจอใหญ่ปกติเนี่ยถ้าหน้าจอใหญ่ขนาดนี้ก็เครื่องคือประมาณนี้ ก็อาจจะมีประมาณนี้เลยเครื่องนะที่เราเคยเห็นกัน แต่นี่คือมีตัว แป้นพิมพ์มาด้วยนะครับที่เป็นตัวเลขเอาไว้สำหรับโทรนั่นเองนะครับ เวลาใช้งาน พิมพ์เนี่ย เท่าที่เราใช้งานมาคือพิมพ์ต้องผ่านแป้นเท่านั้นครับ ถึงแม้ว่าหน้าจอทัชสกรีนได้ก็ตาม แต่ว่ามันไม่ได้มีคีย์บอร์ดขึ้นมานะครับ ดังนั้นเวลาเราพิมพ์ input ข้อมูลเข้าไปเนี่ย input ตัวอักษรเข้าไปก็คือต้อง input ตามนี้นะครับ ตัวสเปคก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับ ก็คือจะเป็นตัว MediaTek นะครับ Quad Core ปกตินี่เองนะครับ RAM 512 แล้วก็กล้อง ก็ 2 ล้านนะครับ กล้องหน้าก็ 300,000 ปกตินะครับ มีแฟลชในตัว แบตให้มา 1,500 นะครับ เนื่องจากอันนี้จะคล้ายๆกับ True Super 4นะเมื่อกี้มี True Super 4 อยู่ด้วย Super 4 เนี่ยจะเห็นว่าเทียบเลยกับขนาดเนี่ย ต่างกัน นะครับ หน้าจออาจจะไม่ได้เช็ดนิดนึงนะครับ ขออภัย ก็จะประมาณนี้ต่างกันนะครับ bar type ของตัว ไฮบริดก็จะยาวกว่านะครับ อาจจะไม่สะดวกนิดนึงเรื่องการพกพาเนื่องจากมันยาวนะครับ อาจจะมีแบบเวลาใส่กระเป๋าเกมก็อาจจะมีแผ่นๆขึ้นมาบ้างนะครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ ตัว Memory ภายในนะครับ ตัว ข้อมูลที่เก็บได้เนี่ยให้มา 4 กิกนะครับ แน่นอนว่าใส่ Memory Card เพิ่มได้4 กิกเหลือใช้จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับ เห็นว่าเนี่ยหน้าจอลองใช้ดูเลยแล้วกัน เข้าไปที่ตัว จริงผมถนัดใช้ไปใช้มาก็ใช้ตัวปุ่มกดก็สะดวกดีนะครับ ตั้งค่านะครับดูการตั้งค่าแล้วก็เข้าไปที่ตัว พื้นที่เก็บข้อมูลนิดนึงแล้วกันเข้าไปดูนะครับ มันจะเหลือประมาณนี้เองครับ จริงๆแล้วมันจะมี4 กิกเนี่ย เป็น OS ไปแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น ต่างๆนะครับ เหลือใช้งานจริงเนี่ย 1.38 กิกเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ใช้ไปแล้วเท่าไหร่เนี่ย 291 นะครับ สรุปคือถ้าจะใช้งานจริงต้องซื้อ Memory Card เข้ามาแล้วก็พวกกล้องหรือมีเดียต่างๆ ก็เก็บไว้ ที่ Memory Card ทั้งหมด แล้วแน่นอนว่ารุ่นนี้นะครับ เช่นเดียวกันก็คือไม่สามารถลงแอปที่เป็น APK ได้นะครับ หรือว่าผ่าน Google Play Store ถึงแม้ว่าจะมี Google Play ให้ Sign In ก็ตามนะครับ มีตัว Play ให้ Sign In ไหม มีสิจะมีอีเมลนะครับ เช็คเมลได้ มี Play Store แต่ว่าไม่สามารถโหลดแอปได้นะครับ มันก็อาจจะเป็นข้อจำกัดนิดนึง เนื่องจากแอปที่ให้มาก็ถือว่าครอบคลุมการใช้งานแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นFacebook Line นะครับ รวมถึงตัวรุ่นนี้เนี่ยมีตัว True Music ด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีตัว True ID มี STV นะครับ มี YouTube แค่นี้ก็คงครบละ มี Google นะครับ ที่สำหรับ search ได้ มีเบราว์เซอร์ เครื่องคิดเลขกล้องนะครับ วิทยุ FM ก็มีครบคล้ายๆตัว Super 4 นะครับ ตัว Smart 3.5 คือสามารถ touch ได้นะครับ Touch Screen สามารถเปิดเข้าไปได้เลยนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่อย่างที่บอกว่าถ้าหากจะ input ข้อมูล ลงไปเนี่ย จะทำได้ไหมทำได้ครับ แต่ต้องผ่านตัวแป้นกดนะครับ ตัด คราวนี้ก็ต้องใช้ตัวแป้นกดนะครับ พิมพ์ไป ตัวนี้ก็คือเป็นปุ่มตัวเลข ABC ก็ว่ากันไป ซึ่งถามว่าสะดวกไหมมันก็เวลา input ก็ไม่ค่อยสะดวกหรอก แต่ว่าอย่างที่บอกวันนี้อาจจะเน้นการใช้งานเรื่องของการโทรเสียมากกว่านะครับผม ใช้งานการโทรเสียมากกว่า ฮะ ส่วนอื่นๆก็ ด้วยการใช้งานนะครับ จริงๆผมว่าดีไซน์เนี่ยมันอาจจะเราอาจจะเลยในจุดนั้นไปแล้วตัวที่เป็น bar type เนี่ยอย่างที่บอกว่า ดีไซน์ไอตัวฝาหลังเนี่ยก็คือจะเป็นตัวพลาสติกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าทำออกมาได้ค่อนข้าง ผมว่าก็เป็นธีมของเขาก็สวยงามดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ก็อาจจะเป็นรอยง่ายนิดนึง อาจจะเป็นวันมันวาวนะครับ แต่ว่า ถ้าหากวางแล้วก็ถูๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นรอย แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก เพราะว่าเราซื้อมาใช้งานเนาะราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ด้วย 1,590 บาทนะครับ True ซิมนะครับใส่ได้2ซิมแล้วก็มี memory ได้ แต่ว่าซิมเนี่ยคือล็อกสำหรับเครือข่าย True เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใส่เครือข่ายอื่นๆได้ อันนี้ก็จะมีข้อจำกัดที่หนึ่งนะครับ แน่นอนว่าต้องเป็นลูกค้า True นะครับผมประมาณนี้ใส่ซิมก็ใส่ตามนี้เลย จะเห็นว่าสังเกตเห็นว่าตัวนี้ไม่มี ตัว ปุ่มเร่งลดเสียงนะครับ ไมค์ด้านล่าง เร่งลดเสียงไม่มีนะครับ ก็มีที่ชาร์จด้านบนแล้วก็ 3.5 นิ้ว3.5 มิลนะครับสำหรับ เสียบตัวหูฟังนะครับผม ทัชสกรีนก็ลื่นดีนะครับ เท่าที่เห็นเท่าที่อย่างที่เห็นเลย เวลาใช้งาน เมาส์ที่เคยเห็นใน True Super 4 ไม่มีนะครับ เพราะเนื่องจากตัวนี้ทัชสกรีนได้ ดังนั้นตัวนี้เราจะไม่มีเมาส์ให้นะครับ ไม่มีตัวไอคอนเมาส์ก็คือไม่สามารถเข้าโหมดเมาส์ได้ ก็คือใช้ทัชสกรีนเอาเลย นะครับ เวลาใช้งานจริงๆแล้วอย่าลืมนะครับ ผมว่า ตัวนี้รองรับ Voice over LTE แต่ว่าจริงๆแล้วต้องกดตัว ดอกจัน 440 ดอกจัน 1 สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ เพื่อที่จะใช้ตัว HD Voice ได้ด้วยนะครับ เห็นว่าด้านบนก็คือเป็น VoLTE แล้ว Voice over LTE นั่นเองนะครับ ตัวเครื่องที่ราคาถูกแล้วรองรับ VoLTE ด้วยก็มีในตลาดไม่เยอะนะครับผม แอปพลิเคชันตะกี้ก็แจ้งไปแล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็คือผมอาจจะไม่ได้ลองเรื่องของการใช้งานอะไรมากมาย เนื่องจาก มันเป็นระบบ Android ซึ่ง ได้อยู่แล้วนะครับจุดหนึ่งก็คือ สามารถ sign in ตัว Android Account ได้Google Account นะครับ หรือว่าเป็นพวก Gmail เนี่ยก็คือสามารถ sync พวก Contact มาลงในตัวเครื่องได้ก็ถือว่าสะดวกนะครับ ในเรื่องของตัว Contact นะครับ คราวนี้เวลาจะพิมพ์เนี่ย ผมก็ไม่ค่อยคล่องมันก็จะมีขึ้นมา suggest ผมว่าผมพิมพ์เว็บก็เข้ามาได้เลยนะครับ เข้าไปดูข่าวสารต่างๆนะครับ อันนี้ผมผ่านตัว 4G ไม่ได้ผ่าน Wi-Fi นะ ก็ โหลด ได้เลยนะครับ Touch Screen หน้าจอก็เวลาพวก Search เว็บหรือว่าเวลาใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะสะดวก ยกเว้นอย่างเดียวเลยก็คือ Input อย่างที่บอกว่าตัวนี้เน้นเรื่องการใช้งานอาจจะไม่ได้เป็นเครื่องหลักนะครับ แต่ว่าเป็นเครื่องที่เอาไว้สำหรับโทรนะครับ ที่มีโทรนี้คือคุณภาพดีด้วยผ่าน voice ผ่านเครือข่าย 4G นะครับ ที่เป็น Voice over LTE นะครับ ส่วนอื่นก็อาจจะเป็นส่วนประกอบเล็กๆว่า ยังไงบ้าง ผมใช้ปุ่มกดก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ เวลาที่เป็น Navigator นะครับ ถ้าเป็นตัว Super 4 Super 4 เนี่ย ผมใช้เมาส์เนี่ยไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ที่มีโหมดเมาส์แต่ก็แล้วแต่คนใช้งานนะครับ อันนี้ จริงๆกดค้างก็ได้ ตึงๆ โอเค โหลดอยู่ จริงๆก็ถ้าจะใช้มือสไลด์ก็ง่ายกว่านะครับHTV มีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เรียกขึ้นมาดูตัว True ปลูกปัญญา ดู True ต่างๆที่มีให้นะครับ ปึ๊บเอาหายไปไหนล่ะกำลัง ปกติน่าจะมีTrue for you น่าจะโหลดอยู่ ไม่เป็นไร ปุ่มเพลงนะครับ เป็น True Music นะครับ เข้าไปที่ตัวการฟังเพลงนั่นเอง กด2ครั้งนะครับ คืออย่างที่บอกว่าตัว Android ตัวนี้มันไม่มี ที่เป็นเร่งลดเสียงนะครับ เราก็ต้องใช้ อารมณ์นี้เอา เร่งลดเสียงก็คือใช้ ถ้ากดครั้งเดียวจะเป็นเรียก True Music นะครับ แต่ว่าถ้ากด Double หรือ 2 ครั้งเนี่ยก็จะเป็นการเรียก ตัวเร่งลดเสียงนะครับ สามารถปรับได้ก็ใช้นิ้วปรับเอา เพราะว่าหน้าจอเป็น Touch Screen นะครับ อื่นๆก็จะมีแอป True ID นะครับ ก็ควรที่จะ sign in เอาไว้นะครับสำหรับคนที่ ใช้งานนะครับแอปพลิเคชัน True จริงๆแล้วตัวแอปพลิเคชัน True ที่ลงมาให้ก็จะมีพวก HTV อะไรต่างๆเนี่ยก็ อาจจะต้อง require ตัว True ID เหมือนกันTrue ID ก็ข้อดีก็คือเก็บไฟล์ต่างๆได้ unlimited นะครับ แล้วก็จะมี รายการให้ดูด้วยนะครับ คล้ายๆกับ HTV เหมือนกันนะครับ ก็จะมี Account ต่างๆ สะสมคะแนน blah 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 ก็ว่ากันไปฟังวิทยุออนไลน์ ก็ว่ากันไปนะครับ เสียงก็ ลำโพงก็ ระดับหนึ่งครับ คือข้อดีก็คือเวลาโทร ตึ๊ดตึ๊ด แต่อาจจะมี delay นิดนึงนะ ก็กดแล้วก็กดโทรได้เลยนะครับ หรือจะค้นหาข้อมูลหรือว่าค้นหาชื่อคนก็ได้นะครับ มาดูเรื่องกล้องกันหน่อยละกัน ตัวแอปก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย แอปก็ กล้องครับ ต้องบอกว่าก็คุณภาพ2ล้านก็ คุณจะเอาให้มันแบบชัดเจนแจ่มแจ้งมันอาจจะไม่เชิงนะครับ อันนี้ก็คือเป็น คล้ายๆเก็บภาพความประทับใจได้แล้วก็แชร์ผ่านโซเชียลได้นะครับ แต่ว่าจะเอาไป process ต่อหรือจะเอาไปปริ้นหรือ blah blah ก็จะลำบากนิดนึงนะครับ อันนี้ ก็ไม่แนะนำนะครับ ก็ ประมาณหนึ่งจริงๆแล้วอีกอันนึงฟังก์ชันเนี่ยกล้องน่าจะมีประมาณนี้นะครับ กล้องหน้ากล้องหลังก็ฟีเจอร์ไม่ได้มีอะไรมาก มี HDR ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันอาจจะค้างหน่อยนะครับหมายถึงก็จะช้า slow หน่อย มีสวยใสด้วย นะครับ ก็จะมีโหมดให้เล่นลูกเล่นนิดนึง ไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็พอใช้งานได้ อีกอันนึงคือ สมมุติผมโทรดีกว่า อันนี้อยากแนะนำเหมือนกันเพราะว่ามันน่าจะเป็น อีกจุดหนึ่งที่เราคิดว่าเราน่าจะใช้งานกันนะครับ แต่ลองโทรแล้วลองรับดู โทรสิ โทรใช้ทัชสกรีนก็ดีครับ ง่ายดี สะดวก เอา รับไหม รับ รับเรียบร้อยครับ อันนี้คือโทรไป มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ซ่อนอยู่ จะเห็นว่า มี pause ด้วย ถ้าพอสไว้ก็จะมีเสียงรอสายนะครับ แล้วก็อันนึงเริ่มการบันทึกก็คือสามารถบันทึกเสียงได้ด้วยนะครับ เวลาโทร อันนี้คือแจ่มมากเลยเวลาสมมติว่าเราต้องการนะ คุยกับใครเอาไว้แล้วก็ต้องการบันทึกเสียง อันนี้ก็ทำได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ดี แล้วก็เห็นว่ามันขึ้น HD นะครับ ก็คือจะเป็น Voice over LTE นั่นเองครับ โทรผ่านเครือข่ายแบบนี้ก็คือเสียงใสชัดเจนนะบนเครือข่าย 4G เราวางไปแล้วกัน อื่นๆนะครับ คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้ว น่าจะมีประมาณนี้ การแสดงผลเชิงแป้นพิมพ์ ตัวแป้นพิมพ์เนี่ย จริงๆแล้วตัวปุ่ม 2 ปุ่มเนี่ยนะครับ จริงๆมันเป็น default ที่เป็น DSTV กับตัว True Music แต่ว่าจริงๆแล้วสามารถเปลี่ยนได้นะ ถ้าหากใครใช้อย่างเช่น Line นะครับ ก็กดปุ่มทีเดียวก็เรียกแอปพลิเคชัน Line ขึ้นมานะครับ อันนี้สามารถแก้ได้มีให้แก้ก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าโอเคเลยมีให้แก้ไข บัญชี Google ภาษาการป้อนข้อมูลนะครับ การเข้าถึง Android นะครับ Android เป็น 6.0 นะครับ ผมว่าโดยภาพรวม 1,590 บาท ในราคาประมาณนี้ผมว่าก็โอเคแล้วล่ะ ติดอยู่นิดเดียวก็คือพวกจะไม่ใช่เน้นเล่นเกมนะครับ แล้วจะมาลงเกมเนี่ยไม่ใช่ละ อาจจะเป็น ไม่สามารถที่จะทำได้กันละกัน แล้วก็ การอัปเดตพวกแอปนะครับ ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็คือใช้ได้แค่เป็น default แต่ว่าคราวนี้เวลาอัปเดตแอปเนี่ยมันจะเด้ง เพราะว่ามันจะถูกล็อกว่า อาจจะด้วยข้อจำกัดของตัวเครื่องที่มีความหน่วยความจำในข้อมูล ด้านในตัวเครื่องมีค่อนข้างน้อย มันก็เลยอาจจะโดนล็อกมานะครับ ดังนั้นเวลาอัปเดตแอปกันก็จะไม่ได้ละ อาจจะลำบากนิดนึง คราวนี้เขาคงต้องไปหาทางแก้กันอีกที อาจจะต้องรูทเครื่องนะครับ ถ้า ก็ไม่แน่ใจว่าแต่ว่ารูทเครื่องก็หมดประกันนะ อันนี้คือต้องเข้าใจตรงกันนะฮะ โดยภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว True Smart 4G 3.5 นิ้วนะครับ Hybrid นะครับ Hybrid ก็คือใช้ได้ทั้งปุ่มกดแล้วก็ตัว Touch Screen บนหน้าจอนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชม ก็ไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ